นี่ให้ดูว่าอยากกินอะไรสังเกตดูทอดมัน อันนี้
เออ
โอ้ยไข่ครับ
ไม่
แซนด์วิชแซลมอนนะครับ
อืม
สวัสดีครับผมสุกี้นักดนตรีมีกล้ามครับวันนี้ผมมาแนะนำอาหาร ที่ดีต่อสุขภาพนะครับเป็นอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะครับปกติแล้วสุกี้ชอบกินอาหารที่แบบรสชาติแบบจืดๆก่อนครับจืดจริงสุดปะเนี่ยอันนี้ได้จะจืดสุดแล้ว ถ้าเรากินอาหารตามกรุ๊ปเลือด มันจะดีกว่าครับเลือดสะอาดครับคือปกติเราดีท็อกซ์ลำไส้ใช่ปะขับถ่าย อันนี้ภาพดูดีท็อกซ์เลือดเหมือนเราย้อนวัยครับไป baby อีกครั้งครับเลือดแบบบริสุทธิ์ โอเคอันนี้น่าสนใจครับ อร่อยมากอันนี้ชอบนะครับไม่ถ้าตัวนี้ส่วนผสมของมันนะมันทำให้เรานอนหลับสบายนะครับอันนี้ผมชอบมากเพราะว่าบางทีถ้าเรานอนดึกๆเนี้ยแบบเลยเที่ยงคืนแล้วมันจะแบบเหมือนมันปลุกโหมดอัตโนมัติที่ทำให้เราต้องตื่นยาวเราไปอีกเนาะผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเราอยากแบบได้รับ growth hormone ช่วง5 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะ ผมเลยอยากหลับสนิทนะครับไอ้ตัวนี้ช่วยได้นะครับทำให้เราได้รับ การพักผ่อนที่เต็มที่นะครับหน้าเราจะใสครับกิน7 วันนะครับมันก็จะ ผิวพรรณจะเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเรากินอาหารที่แบบว่าดีท็อกเลือดถ้าเรากินอาหารตามเลือดมันก็จะดีท็อก ตัว ระบบไหลเวียนโลหิตเรานะครับเนาะ ดีมากนะครับปกติแล้วเราไม่ได้ดีท็อกนะเรากินมั่วนะครับเรากินพวกอะไรนะฟาสต์ฟู้ด เนาะสมัยนี้กินมีเด็กตัวใหญ่ๆนะครับคือตัวเขาใหญ่จริงแต่ว่าระบบภายในอ่ะมันต้องดูแลด้วยนะครับเนาะยิ่งตัวเลือดเนี่ยมันไปทั่วร่างกายมันสำคัญครับเคยเป็นนะครับแบบว่าคนกรุ๊ปบีอ่ะมันเป็นภูมิแพ้ครับ เป็นภูมิแพ้แล้ว ตื่นมามันก็จะแบบแสบจมูกละมันก็จะจามนะครับถ้าเราปล่อยให้มันจามครั้งเดียวมันก็จะจามทั้งวันนะครับแต่ถ้าเรากินอาหารถูกเนี่ย อย่างเช่นผมยกตัวอย่างถ้าเป็นแบบพวกขนมปังข้าวสาลีครับข้าวสาลีกรุ๊ปบีไม่ค่อยเหมาะนะครับ มันจะมีสารเร่งภูมิแพ้อยู่ข้างในครับลองกินดูนะครับถ้าเพื่อนๆแบบกินขนมปังแล้วอะแล้วกินตัว แป้งข้าวสาลีที่เป็นขนมปังขาวปกตินะครับกินสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีอาการแบบแพ้แล้วก็จามนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่า ก็ให้เลือกเป็นแป้งตัวอื่นแทนนะครับจริงๆกรุ๊ปบีต้องกินพวกแป้งสเปลครับแต่ว่าเมืองไทยอาจจะหาแบบ หายากนิดหนึ่งนะแต่ว่ามีขายนะพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับโอเคครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบว่าถ้าเรากินถูกมันก็ไม่เป็นอาการภูมิแพ้เดี๋ยวประมาณอีกสักครู่หนึ่งนะ ดีนะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมต้องไป train น้องคนหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ กำลัง ทานนะครับไม่เยอะนะครับเพื่อให้ร่างกายมีพลังงานสักประมาณ 50% ครับเอาอย่างต่ำเพราะว่าผมกินไม่ทันละมันเหลือเวลาน้อยมาก ต้องกินนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเราออกกำลังกายไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าถ้าเราเน้นสร้างกล้ามเนื้ออย่างผู้ชายเล่นอกให้มันใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีแรงเล่นเราจะเล่นได้น้อยลงครับจากสมมุติว่าเราต้องเล่นทั้งหมดจำนวนครั้ง300มันจะเหลือสัก200อย่างเงี้ยนะครับผลลัพธ์มันก็จะ ไม่ดีเท่าเล่น300นะครับต้องกินอาหารก่อนเล่นนะครับตรงนี้ก็ จริงๆแล้วควรเว้นก่อนไปออกกำลังกายประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ผมเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะกินแบบเล็มๆไปก่อนนะครับ ในช่วงเวลาออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราเติมพวก คาร์โบไฮเดรตก่อนเล่นนะครับ ประมาณ ครึ่งถึง1ชั่วโมงก็ได้เอาแค่คาร์โบอย่างเดียวไม่ต้องกินโปรตีนอะไรครับ ก็จะทำให้เรา มีตัวพลังนะครับเป็น energy หรือจะเรียกว่า stamina ได้ ระหว่างเซตเนี่ยเวลาเราเล่นแล้วมันต้องหายใจ เพื่อหยุดพักระหว่างเซตเนี่ยเนาะนะครับถ้าเรากินน้อยมันจะพักนานนะครับแต่ถ้าเรากินพอดีอ่ะมันจะพักได้น้อยลงแล้วก็เล่นต่อได้เลย ข้อดีคือประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ ความเข้มข้นของการฝึกสูงกว่านะครับก็อย่าลืม บอกว่าพอสมมติว่าเรา เหมือนมีเทรนเนอร์ละใช่ไหมครับเราก็แบบเหมือนจะพึ่งเทรนเนอร์อย่างเดียว 100% อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยฉันจ่ายตังค์แล้วนะฉันได้ผลแน่นอน 100% อย่าลืมนะครับเรื่อง สวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมเรื่องการ สะสมพลังงานก่อนไปเล่นด้วยนะครับไม่งั้นเราจะเล่นได้ลดลงแล้วก็ ไม่ผลลัพธ์มาช้านะครับมีเครื่องดื่มสำหรับกรุ๊ปบีครับหมดแล้ว ใครสนใจ เรื่องสุขภาพนะครับ ถามมาได้เลยครับ รู้ไม่มากแต่ว่าจะตอบให้นะครับมีอาหารตามกรุ๊ปเลือดด้วยแล้วก็การ train นะครับทั้งออนไลน์แล้วก็เจอตัว ตอนนี้เรามีให้นะครับที่เดียวที่แรก คือบอกไว้ก่อนจองไว้ได้เลยนะครับก่อนคุ้มมากในช่วงแรกถ้าสนใจนะครับ
สดใหม่ สดใหม่ แต่ว่าอันนี้ก็มีในกลุ่มเลือดกลมมีค่ะแม่
อาหารตามกรุ๊ปเลือดนะครับก็ติดต่อทางสุกี้ได้นะครับแล้วก็ คอร์สนะครับ ฟิตร่างใหม่ใน30นาทีนะครับ ราคาพิเศษนะครับ 4,999 นะครับ
พี่ด้วยนะสวยว่ะ
ก็มาเลยนะครับก่อนที่ราคาจะขึ้นนะครับแล้วก็คอร์สอื่นๆนะครับคอร์ส ปั้นอกใหญ่เป็นผู้ชายอก3ศอกนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับ